ครับขอสวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่านะครับของผมทั้ง 24,600 กว่าท่านแล้วในไลน์นี้นะครับ ในไลน์นี้ผมได้อัญเชิญพระเครื่องสำคัญสายภาคกลาง และใครๆก็รู้จักนะครับเนี่ยนี่คือเหรียญหลวงพ่อเงิน จอบเล็กนะครับวัดบางคลานรุ่นพิเศษปี 25 เนื้อโลหะผสมนะครับ เนื้อทองผสมนะครับทองผสม ลักษณะของเหรียญหลวงพ่อเงินนี้เอกลักษณ์ที่โดดเด่นนะครับหลวงพ่อเงินก็คือเป็นเหรียญหล่อนะครับ ตามที่ FC เห็นถ้าเหรียญเดิมๆที่หล่อจากวัดเนี่ยจะ ดูแตกต่างอยู่แล้วนะเหมือนดังเช่นเหรียญนี้ ด้านหน้าเท่ารูปเหมือนองค์หลวงพ่อเงินนะครับ ประทับนั่งขัดสมาธิท่านมีรอยยิ้มและชัดเจนในรายละเอียดมากๆและห่วงตรงนี้เป็นห่วงเชื่อม FC สังเกตดูนะครับเป็นห่วงเชื่อม ห่วงเชื่อมที่ติดกัน ถ้าเป็น ตัวหล่อที่หล่อขึ้นมาหลังจะไม่เป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ด้านหลังประทับอักขระยันต์ ครับอยู่ตรงกลางด้านบนเป็นยันนะด้านล่างจะเรียกคำว่าหลวงพ่อเงินรุ่นพิเศษ เหรียญนี้ประวัติการสร้างจะสร้างเมื่อปี 25 นะครับ ฝาก FC ช่วยแชร์ต่อและท่านใด ยังไม่ Subscribe นะครับผมฝาก Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อขยายงานพระเครื่องวันนี้เป็นวันหยุด พิเศษนะครับที่หยุดพิเศษต่อเนื่องกัน3วัน ขอให้ FC ท่านโชคดีนะครับมีเงินมีทองไหลเข้ามาเยอะๆนะครับสำเร็จทุกอย่าง ทั้งเรื่องของหน้าที่การงานการเงินและความรัก ท่านต้องการสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ครับผมขออนุญาตปิด stream ไลฟ์นี้นะครับ